ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา โรงเรียนสยอง เรื่องราวเป็นยังไงครับคุณแนทเชิญเลยฮะ
เออเรื่องนี้นายต้องขอบอกก่อนนะคะว่าพอดีมีรุ่นพี่อะที่นายรู้จักเขาเล่าให้นายฟังซึ่งนายไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็คือว่ามีป้าแม่บ้านคนหนึ่งท
คีรับ
่เป็นแม่บ้านอยู่ที่โรงเรียนเขาตึกเขาจะมาทุกเช้าหกโมงมาทำความสะอาดนะคะคือเป็นมาทำความสะอาดเป็นปกติไม่มีอะไร
อืม ครับ
แล้วคราวเนี้ยก็มีนักเรียนอยู่คู่หนึ่งก็คือว่าเขาเป็นแฟนกันเขาก็จะมาโรงเรียนเนี้ยพร้อมกันทุกวันทุกวัน
ครับ อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งได้เออขอตั้งชื่อว่าชื่อฟ้ากับเบนนะคะ
ครับ ฟ้ากับเบนซ์
คือใช่ค่ะ
ครับ
คือน้องฟ้ากับน้องเบนเนี่ยก็คือว่าเขาก็มาโรงเรียนตามปกติทำกิจกรรมทุกอย่างทำที่โรงเรียนเขาจัดให้
ครับ อืม
แล้วอยู่อยู่ตอนเย็นอะค่ะกำลังขับรถกลับไปทั้งคู่ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ
อา
ก็คือว่าสองคนเนี้ยเสียชีวิตคาที่นะคะ
เฮ้ยเสียเลยเหรอ
เสียเลยค่ะก็คือเสียชีวิตคาที่
เออ
แล้วแม่บ้านคนที่ว่าไปทำความสะอาดที่โรงเรียนในทุกวันทุกวันเนี่ยเขาไม่เขายังไม่ทราบเรื่องนะคะ
อืมๆ ครับ
แล้วคราวเนี้ยเขาก็มาโรงเรียนมาปกติแล้วคราวเนี้ยเขาก็อ้าวน้องฟ้ากับน้องเบนก็ทักว่า
อืม
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วหนูมีขวดน้ำป้าเอาไหม
เออ
ป้าบอกเอามาสิเดี๋ยวป้าเก็บให้ค่ะเด็กคนนี้คู่นี้เขาก็ให้นะคะเขาก็ยื่นให้ป้าแจ๋วป้าแจ๋วก็ไม่ได้สงสัยอะไรแต่ก็เอ๊ะ
ครับ อืม
ทำไมวันนี้คู่นี้ทำไมทะเลาะกันเหรอทำไมแบบว่าก้มหน้ากันตลอด
อาๆ
อ่ะแกก็ไม่ได้สนใจแกก็ทำความสะอาดของแกไปเรื่อยๆ
ครับ
คนนี้น้องเบนน้องน้องเบนกับน้องฟ้าเนี่ยก็คือว่าฐานะดีทั้งคู่แต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุก่อนเขาก็มาโรงเรียนตามปกติโดยที่ไม่มีใครสังเกตหรือว่าสงสัย
ครับ
จนกระทั่งมีผู้ปกครองของเด็กโทรมาที่โรงเรียน
อืม
โทรมาบอกว่าเออคุณครูคะน้องเบนกับน้องฟ้าเนี่ยคือเสียชีวิตแล้วนะคะ
เออ
ครูเขาก็ตกใจกันเขาถามว่าเกิดอะไรคะคุณแม่คุณแม่ก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่า
เออๆ
น้องอะเลิกจากกิจกรรมที่โรงเรียนแล้วขับรถพอดีไปประสานงานกับรถเก๋งคือคือเสียชีวิตคาที่เลย
อืม
คราวเนี้ย อ่า คุณครูรับฟังแล้วครูก็บอกว่าค่ะ เดี๋ยวยังไงคุณแม่ค่อยมาจัดการที่โรงเรียนที่หลังนะคะ
ครับ
อ่า เรื่องนี้ก็เงียบไปครูก็ยังไม่ได้บอกใครในโรงเรียน
อืม
แล้วคราวนี้ป้าแจ๋วเนี่ย คือคนที่เจอเหตุการณ์เนี่ย เขามาทำความสะอาดทุกวันทุกวัน
อา
เขาก็เจอน้องคู่เนี้ย
ๆ เจออีก
เจออีกเจอทุกวันที่เขามาทำงาน
เออ
จนเขามาทำงานเขาบอกว่า ป้าป้า กินไอ้นี่ไหมหนูซื้อมาฝาก
ครับ
ซื้อน้ำมาให้ อ่า ป้าแจ๋วบอกขอบคุณนะ อ่า พอป้าแจ๋วเงยหน้ามา อ้าว น้องเบนกับน้องฟ้าหายไปแล้ว
หาย
อ่ะ ป้าแกก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คือคิดว่า เออสงสัยน้องเขาวิ่งไปเข้าห้องเรียนมั้ง
เออ ๆ ครับ
แกก็ทำงานทุกวันจนแกหายไปสองวัน แกหายไปสองวัน นี่แกกลับมาแต่ที่บ้าน มา
ครับ
ทำงานเหมือนเดิม คราวนี้แกก็เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่เห็นน้องเบนน้องฟ้าเลย
อา
คราวนี้ป้าแจ๋วก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็คิดว่าสงสัยเข้าห้องเรียนแล้ว ก็ทำความสะอาดไปจนกระทั่งตอนเย็น
ครับ
ป้าแจ๋วต้องมาเก็บเคลียร์ห้องแต่ละห้องแต่ละห้องแล้วก็ปิดประตู
เออๆ ครับ
ปรากฏว่า เอ้าทำไมยังเห็นน้องเบนกับน้องฟ้ายังนั่งอยู่ในห้อง
อา
ป้าแจ๋วก็เลยถามว่า เอ้าน้องเบนน้องฟ้าไม่กลับบ้านกันเหรอคะ
ครับ
เขาก็ไม่ตอบอะไรก็นั่งเงียบกริบ อ่ะ ป้าแกก็ไม่สนใจ แกก็ไปทำห้องอื่นต่อไปปิดห้องอื่นต่อ
อา
ปรากฏว่า อ้าว น้องเบนน้องฟ้าเป็นอะไรมานั่งอยู่หน้าระเบียง ป่านนี้ยังไม่ยอมกลับบ้าน
ครับ
พอป้ากำลังจะเดินไปเดินไปกำลังจะอ้าปากถาม
อา
อ่ะปรากฏว่า มีภารโรงอีกคนนึง เดินเข้ามาด้านหลังก็บอกว่าอ้าวป้า ป้าแจ๋วทำอะไร
อา
ป้าแจ๋วบอกว่า อ้าวกำลังคุยกับน้องเบนน้องฟ้าอยู่
เออ
กำลังถามไม่ยังไม่กลับอีกเหรอ ภารโรงก็ตกใจค่ะ
ครับ
เพราะว่าทั้งโรงเรียนอ่ะเขารู้เรื่องน้องเบนน้องฟ้าแล้ว
โอ๊ยเออ ๆ ๆ
แต่ว่าป้าแจ๋วคนเนี้ยไม่รู้เพราะว่าแกกลับไปบ้านนะคะ ก็คือกลับไปบ้านไม่ได้มาโรงเรียนสองวัน
อืม
อ่า พอภารโรงได้ยินปุ๊บภารโรงก็วิ่งไปเลย อันนี้ป้าแจ๋วก็เอ้า เขาลืมของเหรอ แกก็ไม่ได้สนใจอะไร
เออ ๆ
จนมาอีกวันหนึ่งตอนเช้า
โอ้ <chuckles>
แกก็มาเปิดประตูห
ค้รับ
องแต่ละห้องตามปกติ ก็ทำความสะอาดอยู่ สักพักหนึ่งได้ยินเสียง ป้าแจ๋วป้าแจ๋ว
เออ เออ
ป้าแจ๋วก็เอ๊ะ ใครเรียกเนาะ พอแกเงยขึ้นหน้าขึ้นมา อ้าว น้องเบนน้องฟ้า จะไปไหนคะเนี่ย แต่งตัวสวยจังเลยวันนี้ โรงเรียนมีกิจกรรมเหรอ
ครับ
ป้าแจ๋วก็ถามน้องเบนกับน้องฟ้าแบบเนี้ยค่ะ น้องเบนน้องฟ้าก็ทำหน้าเศร้าก็บอกว่าป้า วันนี้หนูมาลาป้าแล้วนะ อ้าว
อืม
ป้าจะถามจะลาไปไหนล่ะ ไม่มาเรียนแล้วเหรอ น้องเบนน้องฟ้าบอกว่าไม่ละค่ะ
อา
เขาก็พูดกันอย่างนี้ เสร็จแล้ว
ครับ
กำลังจะ ป้าตอนที่แกคุยกันอยู่อ่ะ ป้าแกก้มกวาดอยู่นะคะ
ครับ
พอก้มกวาดเลยอ้าวกำลังจะตอบเงยหน้ามาอ้าวมีคนเรียกอยู่ด้านหลังป้าแจ๋วป้าแจ๋วทำอะไรอยู่
อา
อ้าวก็กวาดพื้นอยู่ยังไงกำลังคุยกับน้องเบนน้องฟ้าอยู่ อ้าว
ครับ
ป้าอีกคนนึงเขาก็ตกใจก็บอกคุยกับใครนะน้องเบนน้องฟ้า เขาเนี่ยแกไม่พูดอะไรอะค่ะคนที่มันเรียกว่าแจ๋วเขาก็วิ่งเดินหนีไปไปจะเอ๊ะ
เออๆ
วันนี้เป็นอะไร
เฮ้ย เออ ไม่บอกอีก อ้าว
ทำไมมีแต่คนพูดจาแปลกๆกันแล้วก็ทำสีหน้าแปลกๆอ่ะป้าแจ๋วก็ไม่ได้สงสัยอะไรแล้วก็ทำความสะอาดไปจนถึงตอนเย็น
ครับ ครับ
ปรากฏว่ามีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่ง นั่งคุยกันอยู่เรื่องน้องเบนน้องฟ้า
เออ
ป้าแจ๋วก็เอะใจเอ๊ะเขาคุยอะไรกัน เขาเขาก็แกล้งกวาดอยู่แถวนั้นสักพักแกได้ยินเพื่อนเพื่อนแล้วพูดกันว่า
ครับ
เนี่ย ใครมีใครเจอเบนกับฟ้ามั่ง
เออ
เพื่อนก็บอกว่า เจอนะแต่ว่าส่วนใหญ่อะ
เออ
ก็คือว่า เจอก่อนเข้าโรงเรียนกันเพราะว่าที่ทราบมาเนี่ยคือน้องเบนกับน้องฟ้าเนี่ยเป็นเด็กที่รักเรียนแล้ว
อืม ครับ
เรียนนี่คือเก่งกันทั้งคู่
อา
แต่คราวนี้เพื่อนบอกว่าโอ้โหไม่ไหวเลย ขนาดนั่งเรียนอยู่นะยังมาสะกิดด้านหลัง
โอ้โฮ เออ เออ
เพื่อนก็บอกว่าอ้าวแล้วเธอทำไง ฉันก็ตัวแข็งสิฉันไปไหนไม่ได้
ครับ
ฉันก็เลยแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ค่ะ
อืม ๆ
คราวนี้ป้าแจ๋วซึ่งกำลังกวาดอยู่แถวนั้นแกก็สงสัยเอ๊ะมันเรื่องอะไรกันนะ สักพักหนึ่ง ทางโรงเรียนเขาประกาศ
อา
ประกาศบอกว่า เออโรงเรียนต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องเบนน้องฟ้านะคะ
อืม ครับ
ซึ่ง เสีย เสียไปแล้วแต่ว่า ถ้าใครจะร่วมงานศพเนี่ย
อืม
ก็คือว่าบ้านน้องฟ้าเบนกับน้องฟ้าเนี่ยอยู่ไกล
ครับ
ก็คือแล้วแต่ความสะดวก
ครับ
คราวนี้ป้าแจ๋วก็ก็ตกใจ เอ๊ะเบนฟ้าไหน
เออ
เขาก็คิดว่าทั้งเรียนเขาคง แบบว่ามีชื่อซ้ำกันอ่ะ แกก็แปลกใจอยู่แกก็เดินไปถามครูคะครูคะคราวนี้แกยังไม่ทันได้เอ่ยปากถาม
อืม อา
ครูก็ติดบอร์ดไว้ ว่า คนนี้ว่าน้องเบนน้องฟ้าเนี่ยได้เสียชีวิตณวันนี้วันนี้
เออ
ซึ่งวันที่โรงเรียนประกาศเนี่ยก็คือว่าเขากำลังจะฌาปนกิจ
โอ้ ครับ
ป้าแจ๋วแกก็ตกใจสุดขีดแกก็ถามครูด้วยเสียงสั่นเครือว่าครูคะ น้องเบนกับน้องฟ้าเนี่ยเสียตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เออ เสียมาแล้วตั้งแต่เมื่อไร
ก็บอกว่า
เออ ๆ
เสียไปหลายวันแล้วนะป้าอ้าวป้าไม่รู้เหรอ ป้าไม่รู้ค่ะครูเพราะป้า ลากลับบ้านไปสองวัน
ครับ
แล้ววันที่ วันที่ป้ามาโรงเรียนนะมาทำความสะอาดเนี่ย ก็คือว่าป้ายังเจอน้องสองคนอยู่เลยนะคะจะมาเอาขวดมาให้ป้าอยู่เลย
อือฮึ ครับครับ
ยังซื้อน้ำซื้อขนมมาให้ป้ากินอยู่เลย
อืม
ครูก็ตกใจป้าป้าแจ๋วก็ตกใจ บอกว่าจะเป็นไปได้ไงป้าป้าฝันหรือเปล่า หรือป้าคิดอะไรหรือเปล่าเพราะว่าน้องสองคนเนี้ย เสียไปน่ะหลายวันแล้วนะตั้งแต่เย็นวันศุกร์ที่ว่าโรงเรียนมีกิจกรรม
อา
คราวนี้ป้าแจ๋วก็ขนหัวตั้งเลยค่ะแกบอกว่าจริงครูก็หนูอ่ะมาทำความสะอาดเจอทุก
ครับ ช
วันเลย
เจอทุกวัน ใช่
แกยังเอาขวดมาให้ป้าอยู่เลย
เออ
คราวนี้พานโรงกับป้าอีกคนหนึ่งเขาก็เดินมาเขาได้ยินป้าแจ๋วกับครูเนี่ยกำลังคุยสนทนากันอยู่คราวนี้พานโรงก็บอกป้าแจ๋วป้าแจ๋วจำวันที่ฉันถามป้าได้ไหม
อืม
ป้าป้าถามถามอะไรฉันก็ฉันถามว่าป้าป้ากวาดพื้นอยู่ว่าป้าคุยกับใคร
อา
แล้วป้าจะบอกเอ้าจำได้เด็กก็ฉันยังบอกอยู่ฉันคุยกับน้องเบนน้องฟ้าพาลงนั้นก็เลยบอกว่าป้าเด็กสองคนนี้เสียไปหลายวันแล้วนะ
อืม
ฉันกำลังจะมาบอกป้าแต่พอเห็นป้าพูดแบบนั้นฉันก็วิ่งหนีก่อนสิ
<chuckles> ครับ
ป้าป้าแจ๋วก็อึ้งแป๊บนึงป้าอีกคนนึงมันบอกเนี่ยยายแจ๋วฉันน่ะก็เห็นเหมือนกันนะเห็นว่าเธอคุยอยู่คนเดียวฉันก็สงสัยว่าเธอคุยกับใคร
อืม ครับ
ฉันก็นึกว่าเธอใส่ small talk คุย
อ๋อ
ปรากฏว่าพอฉันไปใกล้ๆเธอพอเธอบอกว่าคุยกับน้องเบนน้องฟ้าเขาเอาขวดกับขนมเออขวดน้ำกับขนมมาให้ฉันอยู่แล้วคนนี้ป้าแจ๋วก็ยื่นให้ป้าคนนี้ดูป้าแกก็ตกใจเพราะแกไม่เห็นของในมือ
อือฮึ เออ
แกก็วิ่งหนีไปป้าจะบอกฉันว่าและว่าแปลกๆว่าทำไมพวกเธอสองคนถึงหนีวิ่งหนีไป
อือฮึ ครับ ครับ
คราวนี้พอป้าแจ๋วรู้เรื่องราวเสร็จปุ๊บเชื่อไหมคะว่า
อะไร
พอตกเช้าอีกวันแกหายไปสามวันเลยนะคะปรากฏว่าแกไข้ขึ้นผมร่วง
โอ้โฮ จับไข้หัวโก๋นเลยเหรอ?
จับไข้หัวโกนแล้วค่ะแกบอกว่าพอแกฟื้นไข้ปุ๊บแกมาโรงเรียนมาลาออกเลยค่ะ
โอ้ เออ ออกเลย
ลาออกเลยค่ะ
โอ๊ย
แล้วแกก็ไม่เป็นแม่บ้านที่โรงเรียนอีกเลย
โอ๊ย แค่ตกใจอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ๆ
แต่พอเนี้ยป้าแจ๋วอะแกคิดว่าเด็กสองคนนี้ก็คือไม่เคยทำร้ายแก
เออ มาดีแหละ
แกก็ทำบุญให้
ครับ
ใช่ค่ะพอแกทำบุญให้เสร็จปุ๊บแกก็อธิษฐานบอกให้ไปภพภูมิที่ดีนะ
เออ ครับ
น้องเบนน้องฟ้า แล้วคราวเนี้ยป้าแจ๋วอะแกลาออกจากโรงเรียนนี้ไปแล้ว
อืม
แกก็ไปทำงานอย่างอื่นแทนปรากฏว่าวันหนึ่งแกมาเจอภารโรงที่ว่าแกเคยทำงานอยู่ด้วย
อาๆ ๆ ๆ
เขาก็ถามว่า ลุงลุง ลุงยังเจอน้องเบนน้องฟ้าอยู่ไหม
อา
ลุงก็บอกว่าไม่มีไม่เจอกันแล้วนะก็ตั้งแต่วันที่ฉันเห็นนั่นแหละว่าแกคุยคนเดียว
ครับ
ใช่ค่ะจากคราวนี้ เรื่องนี้ก็หายไป
เออ
ประมาณสักอีกห้าวัน
ครับ
ป้าแจ๋วก็เจอเด็กนักเรียนกลุ่มเดิมนะคะ
อืม
แล้วเนี้ยเด็กคนนี้ก็จำได้ว่าป้าแจ๋วเคยทำงานอยู่ที่นี่
ครับ
ตอนเนี้ยป้าแจ๋วก็เลย ถามสารทุกข์ดิบกับเด็กว่าเป็นไงมั่งเรียนเป็นยังไง เด็กเด็กก็บอกว่า ป้าแจ๋วป้าแจ๋วป้าแจ๋วรู้ไหม ถ้าหนูไม่ติดว่าหนูอ่ะใกล้จะเรียนจบนะ
อืม
หนูลาออกจากโรงเรียนแล้วป้าแจ๋วก็สงสัยทำไมล่ะ
อ้าว เออ
ก็เนี่ย ทุกวันเนี่ยน้องเบ้นกับน้องฟ้าเนี่ย ยังมาเรียนตามปกติอยู่เลย
โอ้โฮยัง
เอาป้าแจ๋วก็ตกใจเอ้า
เออ ครับ
ยังไม่ได้ไปเกิดอีกเหรอ ไม่รู้สิป้าบาง บางวันเนี่ย วันดีคืนดีอ่ะถ้าคู่ไหนที่เป็นคู่รักกันอ่ะ เขาจะเจอคู่นี้ตลอด
โอ้
เพราะคู่นี้เราไปไหนมาไหนนะคือเขาจะไปด้วยกันตลอดทุกครั้ง
ครับ
คือเขารักกันมากอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วคราวเนี้ย
ครับ
ป้าถามอ้าว แล้วโรงเรียนจะทำยังไงอ่ะ เขาก็ทำทุกวิถีทางแล้วป้า ทั้งเรียกพระนิมนต์พระมาทั้งทำบุญทั้งอะไรเด็กสองคนนี้ก็ยังไม่ไปไหน
ครับ
ครูเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ครูเขาก็เลยบอกว่า ยกมือไหว้แล้วก็คืออธิษฐานว่า น้องเบนน้องฟ้าหนูว่าหมดเว เวลาในโลกนี้แล้วนะหนูอ่ะ
อืม
ไปอยู่ภพภูมิที่ดีของหนูนะ
ครับ
เรื่องเรียนอ่ะหนูไม่ต้องห่วง ถ้าชาติหน้ายังไงหนูก็กลับมาค่อยมาเรียนโรงเรียนนี้ใหม่
อืม
คราวนี้เสียงลมเสียงฟ้าก็คือ ประตูเนี่ยปิดปัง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 กันเลยค่ะ
โอ้ เหมือนรับรู้
ปรากฏว่าน้องเบนน้องฟ้าเนี่ยเขารับรู้
ครับ
แต่ว่าครูบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่มีคู่รักเด็กนักเรียน มา อีออกพ่อรักกันในห้องที่น้องเบนน้องฟ้าเคยเรียนเนี่ย
เออ
จะเจอกันทุกรายค่ะ
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
เรื่องก็มีแค่นี้ค่ะพี่เป้
โอ้ย
ที่แนทได้ฟังโป๊เล่ามาให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า เด็ก สอง คนเนี่ยเขา เขาไม่ได้ ไม่ได้มาหลอกนะครับ ไม่ได้มาหลอกป้าแจ๋วเลยนะ แต่เพียงแค่ว่า ตอนที่เรียน
เห็นเขายุติอยู่อะค่ะ
เออตอนที่เรียนอยู่นะ ป้าแจ๋วน่าจะเป็นคนดีด้วยนะ แล้วก็เด็กทั้ง สอง คนเนี่ยเหมือนกับเอ็นดูป้าแก
ใช่ค่ะคือเขาซี้กับป้ามาก
นะครับ ใช่ แต่
แกเห็นว่าป้าเนี่ยทำงานเช้าเย็นทุกวันนะคะ
เออแต่ แต่ตัวเองอะ คือ คือตายไปแล้วไง แล้วป้าแจ๋วแกก็ไม่รู้ไง
ใช่ค่ะ
คือ คนแก่นะ ต้องใช้คำว่าคนแก่นะ เวลาที่เขาเจอเรื่องแบบเนี้ย แล้วมารู้ทีหลังเนี่ย ที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะ ช็อกทุกราย เออ
ช็อกค่ะแกช็อกเพราะว่าแกเพิ่งเจอเด็กๆสองคนเนี้ยเมื่อก่อนที่แกจะลากลับไปเนี่ยค่ะ
ช็อกทุกราย ครับ เพราะ
เด็กๆสองคนนี้ยังซื้อขนมซื้อน้ำมาฝากป้าแกกินอยู่เลย
แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ใช่แค่วันเดียวนะ ป้าแกเจอทุกวัน
เจอทุกวันค่ะ
แล้วที่สำคัญเลยอะ โอ้โฮ ต้อง ในเรื่องเนี้ยบางทีฟังแล้ว แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมไม่มีใครบอกป้าแกวะ ทำไมถึงชิ่งไปก่อน หนีไปก่อน บางครั้งนะครับ ความกลัวหรือว่าอะไรที่อยู่ตรงนั้นต่อหน้าเนี่ย จะบอกยังไงว่ามันคือผี บางทีก็ไม่กล้าบอกนะ
ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่ายังเหมือนกับว่าเด็กสองคนเนี้ยคือเหมือนมาแบบว่ายังไม่ให้บอกป้าแกนะอะไรเงี้ย
เออ อืม ครับ แล้วถามนิดหนึ่งคือ
ใช่ค่ะกลัวป้าแกตกใจ
แล้วในโรงเรียนเนี่ย เด็ก สอง คนเนี่ย เขา เขาได้ไปหาคุณครูตาม เขาเรียกว่า คุณครูที่เขาสอนไหม มีบ้างไหม?
มีค่ะ
มีใช่ไหม แต่ไม่
คุณครูเขาก็เจอเหมือนกันค่ะ
เจอเหมือนกันอ๋อ
แต่ว่าคือครูก็ทำเป็นแบบไม่สนใจครูก็จะบอกว่าอ่ะถ้าเกิดเธอสองคนมาเนี่ยมาแล้วก็รีบกลับไปนะถ้าฟังครูสอนเสร็จแล้วอย่างเงี้ย
อืมๆ โอ
เดี๋ยวเพื่อนๆเขากลัวกัน
้ โอ๊ยครับ
ครูก็แกล้งพูดลอยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ๆ นั่นก็แปลว่า
เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ
ครับ นั่นก็แปลว่าทั้งเด็กนักเรียนในห้อง เพื่อนร่วมชั้นเรียน หรือว่าเพื่อนในโรงเรียน รวมถึงคุณครู แล้วก็ภารโรง แม้กระทั่งป้าแจ๋ว เจอกันหมด
เจอกันหมดค่ะ
โอ้โฮ เออ คือเรื่องนี้
คือเห็นกันทุกคนเลย
อา ๆ เรื่องนี้น้อง น้องแนทได้เรียบเรียง แล้วก็มาเล่าใช่ไหม มีการเรียบเรียงก่อน
ใช่ค่ะคือเขาเล่ามาให้ฟังหลายครั้งแล้วค่ะ
อา ๆ อืม
แล้วก็เนี่ยนะก็บอกว่าแล้วพอดีเขารู้ว่านายเป็นคนที่ชอบด้านด้านนี้ด้านแบบฟังเรื่องผีอะไรก่อนนอน
เออ ๆ ครับๆเออ ๆ
ป้าป้าบอกว่าเนี่ยเออเดี๋ยวป้าจะมีเรื่องอะไรเล่าให้ฟัง
อืม
มันเป็นตั้งแต่สมัยตอนที่ป้าสาวๆก็คือว่าตอนนั้นนะป้าแก
เออๆ ครับ
อายุประมาณยี่สิบกว่า
อา ที่ผม
แล้วแกมามาเป็นภารโรงก็คือมาเป็นแม่บ้านอีกแม่บ้านทำความสะอาด
ครับ เออ ๆ ที่ผมถามนี่คือว่าเห็นคุณ
ใช่ค่ะ
Hat เนี่ยคือเล่าแบบ แบบต่อเนื่องเลยนะครับ ไม่ติดขัดไหลลื่นเลยนะครับถือว่าเป็นการเรียบเรียงได้นะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ อ้าว นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ โรง โรงเรียนสยอง นะครับ แต่เรื่องนี้
ได้ค่ะ
แต่เรื่องนี้คือไม่ได้มาแบบ แบบ แบบน่ากลัว อา นะครับ เป็นความ เขาเรียกว่าเป็นจิตสุดท้ายของเด็กนักเรียนที่ยังยึดติดกับการเรียนอยู่แค่นั้นเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ อ้าว ได้ครับ เดี๋ยวน้องแนทต้องไปพักผ่อนก่อนเนาะ พรุ่งนี้จะ จะได้ตื่นแต่เช้าไปหาหมอใช่ไหม
ค่ะ
หรือยังไง
ใช่ค่ะไปหาหมอค่ะ
อืม ยังไง ยังไงก็ขอให้ตรวจสุขภาพร่างกายออกมาแบบไม่เป็นอะไรนะ หายดีนะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เป้
นะครับ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยน้องแนท
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแนท
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ